การอ่อนดูเหมือนหยิ่งๆนะฮะไม่ทำขายในเมืองไทยเพราะว่าไม่ถนัดเลยใช่ไหมในการที่ทำตลาด
เราไม่ถนัดเรื่องการตลาดค่ะเราถนัดเฉพาะว่าผลิตเฉยๆค่ะ
ครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีพันธมิตรเข้ามาทำตลาดที่เมืองไทยแล้วเป็นยังไงครับ
ค่ะดีค่ะจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เจ้าของบริษัทไวท์เนเจอร์คุณสุทธิพจน์นะฮะจะทำเนี่ย
ครับ อืม
เพื่อนของคุณสุทธิพจน์เนี่ยคือดร.ประกายภาพชอุ่มเนี่ยแกเป็นปลัดเทศบาลที่ฉะเชิงเทรา
ครับ ครับ
แกมาเที่ยวงานที่เมืองทองธานีแล้วมาเจอบูธของเราที่งานสมุนไพร
ครับ
พอซื้อไปทานได้ประมาณ2 อาทิตย์เนี่ย
เห็นเนี่ยยังไม่รู้หรอกว่าดีหรือไม่ดีต้องใช้ก่อน
ยังไม่รู้เขาซื้อไปที่ไหนเขาบอกว่าเขาซื้อไปตั้งหลายเจ้าในงานนะคะเขาซื้อไปตั้งหลายเจ้า
อืม อืม
ปรากฏว่าเขาลองของเราแล้วเขารู้สึกเอ๊ะมันดีขึ้นก็เลยแนะนำคุณสุทธิพจน์เนี่ยให้มาทำให้เรา
ครับ อืม
คุณสุทธิพจน์เนี่ยฟังครั้งแรกเนี่ยก็ยังไม่ใคร่ว่าจะมาทำให้เราสักเท่าไหร่
แหมแต่พอฟังบิลลิ่งส่งออกเดือนละ2 ล้านไปสิงคโปร์นี่มันต้องมีอะไรดีแล้วนะ
ค่ะทีนี้ก็เลยคุณสุทธิพจน์เนี่ยเริ่มลองทานชาของเราเมื่อวันที่ 15 ธันวา
อืม อืม
พอ30 ธันวาปั๊บเนี่ยเขาโทรมาหาดิฉันบอกว่า
ได้โดน
เขาบอกว่าคุณสุวรีผมขอไปเซ็นสัญญาคุณได้ไหมผมจะขอเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยให้
<laughs> เออ ครับ
เราก็เลยนัดเขาให้มาเจอกันนะช่วงนั้นมันเป็นช่วงสิ้นปีงานเราจะเยอะนะฮะเข้ามาเจอเราประมาณกลางเดือน
อืม อืม อืม
มกราก็มาเซ็นสัญญาพอเซ็นสัญญานะอยู่ช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่เขาต้องไปจัดทำพวกบรรจุภัณฑ์พอทำเสร็จเขาเริ่มขายเดือนกุมภาพันธ์ผลตอบรับมาดีมากค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับคือจริงๆแล้วคุณผู้ชมที่ชมในรายการในวันนี้นะครับนอกเหนือจากตัวผลิตภัณฑ์แล้วต้องบอกว่าใครที่เป็น SME เป็นผู้ผลิตที่มีสูตรที่มีความคิดดีๆของคนไทยเนี่ยวันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเราสามารถที่จะนำสิ่งที่มีเนี่ยเป็นรายได้เป็นโอกาสของเราได้แต่ต้องถามต่อด้วยเวลาทำธุรกิจแบบนี้คนก็จะต้องมีคำถามอย.มีไหม
ค่ะ
เรื่องของการรับรองต่างๆมีไหมเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน
ค่ะโชคดีว่าสมุนไพรที่เราใช้ทั้งหมดเนี่ยเป็นสมุนไพรไทย
อืม
และกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาจะรู้จักสมุนไพรพวกนี้ทุกตัว
อืม
อย่างเช่นสมุนไพรส่วนประกอบของเราเนี่ยไอ้ตัวชาขาวเนี่ย
อืม อืม
ชาก็เป็นพืชในตระกูลชาใครๆก็รู้จักไอ้ตัวผ่านอยู่แล้วค่ะเจียวกุหลาน
อืม ผ่านอยู่แล้ว อืม
หรือว่าปัญจขันธ์เนี่ยใครๆก็รู้จัก
อืม ครับ
แล้วก็ใบหม่อนใครๆก็รู้จัก
อืม ครับ
ใบเตยใครก็รู้จักปรากฏว่าเป็นความโชคดีที่สมุนไพร4ตัวของเราเนี่ย
อืม
เป็นสมุนไพรที่ได้รับการยกเว้นของสาธารณสุขไทยเนี่ยให้ขึ้นเป็นตำรับอาหารได้
อืม อืม
ก็คือกินเป็นประจำทุกวันได้โดยที่ไม่มี side effect
ครับ
เราก็เลยขอจดอย.ได้ง่ายค่ะ
ครับกลไกกระบวนการในการทำงานของมันที่จะมีผลต่อร่างกายของเรากับปัญหาในเรื่องของน้ำตาลกับปัญหาในเรื่องของสุขภาพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
3-4 อย่างที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไง
คืออันดับแรกนะคะชาขาวเนี่ย
ครับ อืม
เขาจะมีโพลีฟีนอลเนี่ยสูงกว่าชาเขียวถึง3เท่า
อืม
ตัวนี้เขาจะเข้าไปชำระล้างไอ้สิ่งที่เป็นพิษไอ้สิ่งที่มันเป็นอนุมูลอิสระในร่างกายให้ออกมา
ครับ ครับ
ก็เหมือนว่าเขาจะไปดีท็อกร่างกายเราออกมา
อืม อืม
เขาไปชำระล้างพวกเส้นเลือดหลอดเลือดไอ้พวกที่เป็นไขมันหรือว่าคราบน้ำตาลแห้งเนี่ยติดหลอดเลือดให้หลุดออกมาได้ทำให้
อืม อืม พวกนี้มีรายงานการวิจัยจากต่างประเทศชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ
มีจากทั้งของญี่ปุ่นของอเมริกาของอังกฤษแล้วก็ของจีนนะคะตัวนี้ไม่เพียงแค่ว่านักวิทยาศาสตร์ในบ้านเราก็ทำการวิจัยแต่ว่าต่างประเทศทำการวิจัยและยอมรับ
ครับ ครับ อืม อันนี้เฉพาะไอตัวชาขาวอย่างเดียวเท่านั้นที่พูดอืม
เฉพาะชาขาวค่ะ แล้วมันกระทั่งใบหม่อนเองเนี่ยการวิจัยทั้งจากประเทศจีนหรือว่าญี่ปุ่นหรือว่าอเมริกา
อืม อืม
มีหมด
อืม
ตัวนี้ก็เลยเป็นอะไรที่เราโชคดีที่ว่าเราใช้สมุนไพรซึ่งเป็นสมุนไพรที่ทั่วโลกรู้จัก
ครับ
ค่ะ ความยากง่ายของเขาเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะเอามาผลิตเป็นไหม
อืมอืมกรรมวิธีเป็นยังไง
กรรมวิธีเนี่ยค่อนข้างจะต้อง
สำคัญใช่ไหมฮะเป็นสูตรที่เรียกว่าโบราณกันมาเลยนะ
สำคัญมากค่ะเป็นสูตรค่ะ ใช่ค่ะ โบราณเนี่ยเคยเห็นไหมคะบางครั้งเนี่ยบางอย่างเนี่ยจะต้องทำในฤดูหนาว
อืม
นั่นหมายว่าสมุนไพรบางตัวโดนร้อนมากไม่ได้
อ๋อคุณค่ามันหาย
ถ้าโดนคุณค่ามันจะหาย
อ่า
บางตัวเราก็ต้องทำให้เขาแห้งด้วยความเย็น บางตัวเราก็ต้องทำให้เขาแห้งด้วยความร้อนเราจะต้องรู้ที่มาที่ไปของสมุนไพรว่าตัวนั้นเนี่ยเราจะต้องทำยังไงกับเขา
อ่า อ่า อันนี้คุณศิวลีรู้
อันนี้รู้ค่ะนี่รู้
อืมอืมเชิญฮะต่อฮะ
รู้แล้วนอกจากรู้เฉยๆเนี่ยเราไม่ได้ทานแค่ในครัวเรือนเหมือนเดิมแล้ว
ครับ
แต่เราเอามาทำเป็นธุรกิจเนี่ย
อืม
เราต้องอาศัยเทคโนโลยี
การรักษาคุณภาพแล้วก็ตัวคุณค่าของมัน
ค่ะ ค่ะทุกอย่างเนี่ย
ครับ
ล้วนแล้วเกิดมาจากคุณภาพของคนทำ
อืม อืม อืม
ก็คือว่า คนทำเนี่ยเริ่มตั้งแต่แปลงเพาะปลูกนะคะว่า
อืม
เราจะพิถีพิถันต่อดินที่เราจะมาปลูกยังไง
อืม
ดินตรงนั้นจะต้องปลอดสารเคมี
ถ้าพูดถึงการปลูกธรรมดาปลูกพืชปลูกผักปลูกชาธรรมดาเนี่ย
ค่ะ
ดินก็เป็นยังไงแล้วของเราเนี่ยเป็นยังไง
ของเรานี่จะแตกต่างนะคะดินของเราเนี่ยเราจะใช้
ครับ
ดินในพื้นที่ที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย800กว่าและเป็นป่าซึ่งเป็นต้นน้ำ
อืม อ
ตัวนี้จะต้องเป็นืพื้นดินที่ไม่เคยได้รับการใช้ยา
ม สะสมของสารพิษไม่มีแน่
ไม่มีแน่นอนค่ะ
อ่าฮะ
เพราะตัวนี้ถ้ามีปุ๊บเนี่ยสรรพคุณของตัวยาในสมุนไพรมันจะลดลงค่ะ
ลดลงนะฮะ ครับ
แล้วมันก็จะมีของปลอมปนมาด้วย
อืมอืม
มีเคมีคอลปลอมปนมานี่ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ
ครับอันนี้แปลงปลูกละเรื่องของดิน
หาเรื่องของดิน
กรรมวิธีการปลูกการผลิต
แม้กระทั่งเรื่องน้ำนะคะ
อืม
น้ำเนี่ยต้องชัวร์ว่าคุณอยู่ต้นน้ำถ้าหาคุณอยู่ปลายน้ำสมมติว่าถ้ามีไร่ส้มสักไร่หนึ่งอ่ะเขาพ่นยาฆ่าแมลง
อืม อืม อ่าปลิวมา
แล้วตกมากับน้ำแล้วเราก็เอาน้ำมารดสมุนไพรเราตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้ละ
อ่า
ดังนั้นของเราก็ต้องอยู่ต้นน้ำด้วย
ครับแปลงปลูกทุกวันนี้มีเยอะไหมเพราะว่าถ้าจะให้โจทย์ตามข้อจำกัดแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
จะเพิ่มปริมาณมากๆโดยไม่สนใจคุณภาพเนี่ยทำไม่ได้แน่นอนใช่ไหมฮะก็ต้องดูพื้นที่
ค่ะทำไม่ได้ค่ะต้องดูพื้นที่แล้วจะขยายไวก็ไม่ได้
ครับ
ต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
อืมแล้วพันธุ์ที่ปลูก
พันธุ์ที่ปลูกก็สำคัญค่ะ
อืม
เหมือนเจียวกุหลาเนี่ยพันธุ์บางคนบอกเอ๊ะเจียวกุหลานจะออกรสหวานนะแต่ของเราจะไม่หวานนะคะเจียวกุหลานธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีรสออกขมนิดนึงด้วยซ้ำ
อืม อืม อ่าล่ะ
ถ้าเป็นเจียวกุหลานที่เป็นพันธุ์ที่เพาะปลูกเพื่อธุรกิจทั่วไปเขาจะออกรสหวานนิดๆมันคนละสายพันธุ์กันกินง่ายค่ะ
อืม ครับ กินง่ายอย่างเงี้ยเขากินง่ายอ่าฮะ
แต่ของเราก็มีเทคนิคว่าทำอย่างไรให้ออกมาชงแล้วเนี่ยเขาไม่ขมเกินไป
อ่าฮะ
ให้ออกเป็นรสชาติประมาณกลางๆ ดีกว่านั้นค่ะ
ไม่มีน้ำตาลแต่ว่าต้องดื่มง่ายทานง่ายด้วย
ต้องดื่มง่ายค่ะต้องทานง่ายค่ะ
ครับแสดงว่าเจียวกู้หลานเองหรือว่าตัว
ใบหม่อน
ใบหม่อนชาขาวเองเนี่ยกรรมวิธีต้องแตกต่าง
ค่ะ แตกต่างค่ะแต่ละ
ใบเตยอะฮะ
แตกต่างค่ะแต่ละตัว
ใบเตยก็เตยธรรมดาเนี่ยแล้วทำยังไงให้มันแตกต่างมันได้ยังไงที่แตกต่างกับคนอื่นเขา
ใบเตยเนี่ย
เอาเท่าที่บอกได้ก็แล้วกัน
ใบเตยเนี่ยเขาจะมีตัว essence ตัวหนึ่งเนี่ยที่จะช่วยบำรุงหัวใจ
อืม
ถ้าหากว่า
อืม
ทานสดได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่เป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะเอาของสดๆเนี่ยไปขายเข้าตลาดส่งไปต่างประเทศเนี่ย
อืม อืม
เราก็ต้องทำให้เขาแห้ง
อืม
ทีนี้ทำแห้งแล้วเนี่ยอุณหภูมิถ้าหากว่าคุณอบอุณหภูมิเนี่ยสูงกว่า60องศาเซลเซียสปั๊บเนี่ย
ของเสียหมดเลย
ของเขาก็จะเสียหมดก็จะใช้ไม่ได้ดังนั้นเราก็ต้องควบคุมอุณหภูมิในขณะที่อบให้เขาแห้งค่ะ
อืม อืม อืมคือตรงนี้ก็อย่างที่บอกก็จะมีเคล็ดลับประเภทอบร้อนอบเย็นอบยังไงอ่า
มีเคล็ดลับ ค่ะอบเย็น บางตัวเราต้องใช้เทคโนโลยีที่เป็น freeze dry นะคะอาจจะต้องใช้เครื่องจักรที่เป็นเครื่อง
อ่าฮะ
freeze dry มาทำการ
ครับ ครับ
ให้สลายความชื้นให้เขาแห้งค่ะ
ครับน่าสนใจทีเดียวนะครับหลายๆคนได้ฟังเนี่ยนี่คือตัวอย่างของคนที่เขาเริ่มทำธุรกิจ และเป็นคนที่ทำจริงๆเนี่ยข้อมูลก็จะมีความชัดเจนและที่สำคัญเนี่ยมันออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับช่วงหน้ายังคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายครับ